วันนี้จะมาลองตัวนี้กันนะคะ ก็คือตัว บาล์มซีลเลอร์ ของเม คือทรายอ่านว่า Meesane แต่ความจริงมาว่า Meesane นะคะ ซึ่งทรายก็ซื้อเบอร์ 04 มา หวังว่ามันจะพอดีนะคะ เพราะว่าคือดูจากเฉดสีแล้วอ่ะ มันไม่มีดูเหมือนไม่มีเฉดสีไหนที่มัน match พอดีนะคะ ก็เลยกะเอาว่าแบบน่าจะสีนี้ได้หรือเปล่านะคะ แบบคอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อ balm เป็นคือรองเขาบอก ว่าเป็น 5 in 1 ในตลับเดียวรองพื้นคอนซีลเลอร์กันแดด แป้งพัฟ beauty balm นะคะ แต่คือทรายเข้าใจว่ามันเป็นคอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อ balm แต่ว่าให้การปกปิดแบบเยอะเหมือนแบบ รองพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีน้ำหอม ไม่มีซิลิโคน ไม่มีพาราเบน ไม่มี mineral oil แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองกัน อันนี้คือซื้อไซส์เล็กมานะคะ เพราะว่าเผื่อแบบ สีไม่โดน ก็ดูจากสีแล้วก็น่าจะใช่นะคะ คือเหมือนทรายพยายามเลือก undertone ที่มันแบบเป็น undertone แบบ สองสีอะค่ะ ก็คือเป็น neutral เดี๋ยว ก็น่าจะได้อยู่นะ คือดูสีบนเบอร์กล่องแล้วแบบรู้สึกมันทำไมมันดูเข้มขนาดนั้น เพราะว่าตอนที่ดูแบบสวอชในช็อปมันไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวลองให้ดูเลย อันนี้ก็คือ ไม่มีอะไรบนหน้าเลยนะคะ นอกจากแบบเช็ดโทนเนอร์ไป ก็คือเนื้อเขาก็จะ feel แบบ balm ๆ ก็ใช้แบบนิ้ววนนะคะ เพื่อ warm ตัวเนื้อนะ ก็ด้านที่ยังไม่ลงนะคะ ด้านที่ลง แต่เหมือนสีนี้เบอร์ 4ก็แอบขาวอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวไม่ลงรองพื้นหรืออะไรเพิ่มแล้วนะคะ ก็จะใช้ ตัวนี้ลงทางหน้าเลย เพราะเขาบอกว่ามันแบบเหมือนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะไรเงี้ย ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็ปกปิดได้ในไซว่าระดับกลางๆนะคะ ก็ยังเห็นรอยสิวต่างๆอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะมา ใช้อย่างอื่นในการลงทางหน้านะคะ คือพอแบบทาจริงๆก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างขาวค่ะ เดี๋ยวจะใช้แป้งทาเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ คือสีประมาณเนี้ยทรายรู้สึกว่าเป็นคอนซีลเลอร์โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับทางหน้าทรายรู้สึกว่ามันอาจจะสว่างไปสำหรับทรายนิดนึง ถ้าลงทางหน้าเนี่ยไม่แน่ใจเพราะกลัวจะขาวไป แต่ว่าเดี๋ยวลองลงครึ่งหน้ากัน อาจจะพอได้อยู่นะคะ แต่ว่า ทรายคิดว่าถ้า ทรายใช้ทรายต้องลง contour ด้วย อันนี้ก็คือลงครึ่งหน้าก็จะเห็นว่า ก็ขาวอยู่นะคะ เดี๋ยวทรายจะลงลากลงมาที่คอ แล้วก็ ลงด้านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว น่าจะต้องใช้ contour ช่วยให้มันแบบ ดูไม่วอกมากนะคะ คือพอ blend ไปนะคะ ก็จะกลิ่นแบบกลิ่นมันสมุนไพรมากเลยอะ แบบ <laughs> ไม่เคยได้กลิ่นแบบเครื่องสำอางที่เป็นแบบประมาณนี้นะคะ นอกจาก ก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าพอดูในกระจกนะคะ มันดูไม่ได้ขาวเท่าในกล้องเท่าไหร่ เพราะว่าในกล้องแบบสีมันก็จะแบบสว่างขึ้นหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวไปแต่งหน้าที่เหลือแล้วเดี๋ยวกลับมา ก็ตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ ประมาณ3 ชั่วโมงกว่าผ่านไป เพราะว่าทรายแต่งหน้าเสร็จประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ โดยรวมก็ยังโอเคก็ ไม่ได้เซตแป้งหรืออะไรนะคะ ก็มีมัน บริเวณจมูกบ้างนะคะ แล้วก็ตรงคาง มีเลือนไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้ากากอนามัย ก็มีหลุดบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่าแบบ ก็เป็นแบบคราบรองพื้น ค่อนข้างหลุดทั่วแมสเลยนะคะ น่าจะหลุดทั่วหน้า แต่ว่าก็ไม่ได้หลุดเยอะมากนะคะ แต่ก็คือคิดว่าถ้าเซตแป้งก็อาจจะ ช่วยลดได้นิดหน่อยไหม ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า โดยรวมก็โอเคนะคะ ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ปกปิด ได้กลางๆเนาะ แล้วก็ คุมมันทรายก็ว่าโอเคอยู่ ก็กลางๆนะคะสำหรับ3 ชั่วโมง อันนี้ก็มีเหงื่อนิดนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกนานนะคะ แต่ว่า โดยรวมก็โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับทรายที่หน้ามันทรายน่าจะเซตแป้งเพิ่มค่ะ